กันเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยคุณพิธาก็มีกำหนดการออกมานะคะว่าจะเดินทางไป ที่ อเมริกานะคะเรามาดูกันนิดนึง ก็จะเป็นโพสต์ของทางคุณพิธาเนี่ยแหละ คุณพิธาบอกว่าอะไรเอ่ยนะคะสักครู่ค่ะ มาดูกันนะคะคุณพิธาเนี่ยได้โพสต์เอาไว้นะคะบอกว่ากำหนดการพิธาในการไปเยือนที่อเมริกานะคะใครอยู่นิวยอร์กนะคะบอสตันแล้วก็ใกล้เคียงเนี่ยมาพบปะพูดคุยกันได้ครับ นิวยอร์กนะคะก็จะไปในวันพุธที่ 25 นะพบปะคนไทยในอเมริกาแล้วก็วัดพุทธ ไทยถาวร วนารามนะคะนครนิวยอร์ก แล้วก็ต่อมาในวันพฤหัสที่ 26 นะคะก็จะไปบรรยาย เป็นภาษาอังกฤษนะคะจะไปบรรยาย ที่ เคมบริดจ์ ใช่เนาะที่นี่แหละ ที่เคมบริดจ์นะคะแล้วก็วันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม นะคะก็จะเป็นอะไรเอ่ย อ๋อไปในฐานะของศิษย์เก่านะคะ MIT อันนี้จะพูดภาษาไทยนะโปรดสำรองที่นั่งด้วย นะคะก็นี่แหละคือ สิ่งที่คุณพิธาได้แสดงศักยภาพนะอย่าบอกนะว่าคุณพิธาจะไปบังคับให้เขามานั่งฟังมันก็ไม่ใช่ไงก็คือเขาเนี่ยเชิญคุณพิธาไป นะคะก็ ใครนะที่อยู่อเมริกานะคะสามารถที่จะไปตามหาได้นะไปติดตามฟังนะคะ ก็อันนี้คือความคืบหน้าต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อข่าวกัน ก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยพูดไปแล้วนะว่า ทางคุณพิธาเนี่ยเขาได้รับเกียรตินะคะจากทางนิตยสารไทม์เนาะในการให้เขาเรียกอะไรนะ100คนที่เป็นบุคคลทรงพลัง นะคะมีอิทธิพลอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูนิดนึง เรามาดูอันนี้จ้า เขาบอกว่าอะไรเราตามไปดูกันนะคะนี่จะเป็นของทาง Workpoint นะคะ Workpoint เขาบอกว่าคุณพิธานะคะติดโผ Time Time ไม่มี S เนอะ Time แล้วก็100นะคะก็คือเป็นบุคคลที่สร้างความเปลี่ยนแปลงทั่วโลกนะคะแล้วก็ทึ่งในวาระสุดขั้วในการผลักดันประเทศ อันนี้ก็จะเป็นข่าวของทาง Workpoint นะคะ เขาบอกว่าพิธาเนี่ยได้รับเลือกจากนิตยสาร Time ขึ้นแท่นนะคะ แล้วก็เป็น หนึ่งในผู้นำที่สร้างความเปลี่ยนแปลงไปทั่วโลกนะคะ แล้วก็ ทึ่งในวาระสุดขั้วในการผลักดันประเทศจนกระทั่งชนะการเลือกตั้ง แต่ถูกธรรมชาติของประชาธิปไตยนะคะที่ มีประชาธิปไตยแบบมีสวที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ไปถึง กฎหมายนะคะที่ขัดขวางเส้นทางก้าวขึ้นสู่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 นะก็เนี่ยแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้น นะคะ แล้วก็อันนี้เราเคยได้รายงานไปแล้วนะว่า ในอดีตเนี่ยรุ้งนะคะก็เคยได้รับ แต่ก็อาจจะคนละสาขาอะไรประมาณนี้คุณธนาธรก็เคยได้รับ ลิซ่าแบล็คพิงก์ก็เคยได้รับนะคะก็อาจจะทำให้สลิ่มเนี่ยก็ออกมาปรามาสนะคะบอกว่าเนี่ย ไอ้ทุกคนที่เคยได้รับเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นพวกที่ใช้ไม่ได้ทั้งนั้นเลยอะไรแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นความอิจฉามากกว่านะคะที่มองว่าทำไมคน ต่างประเทศเนี่ยเขา ให้เกียรติ พวก นักกิจกรรมอะไรพวกนี้แต่กลับกลายเป็นว่าถ้าเกิดว่าในประเทศเราเนี่ยนอกจากจะไม่ได้รับเกียรติแล้วนะคะยังถูกลดเกียรติแล้วก็ถูกย่ำยีถึงเกียรติยศของความเป็นมนุษย์ ของตัวเองด้วยนะ ก็นี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะว่าใน ที่เขาได้รับตำแหน่งเนี่ยก็คือ เราก็เคยพูดมาแล้ว นะคะ เดี๋ยวนะ เรามาดูเนื้อข่าวนะคะของทางสื่ออะไรเอ่ย The Bangkok Insight นะคะเขาบอกว่าพิธาเนี่ยเตรียมที่จะบินไปอเมริกานะคะไปดินเนอร์กับนิตยสาร Time แล้วก็มีการบรรยายที่ MIT หรือว่า มหาวิทยาลัย Harvard นะคะซึ่งเป็นศิษย์เก่าเนี่ยแหละ เขาบอกว่าพิธาเตรียมเยือนอเมริกาเข้าร่วมงานกาล่าดินเนอร์นะคะหลังจากที่ติด list นะคะ Time 100นะคะแล้วก็ Next นะคะในการแจ้งคนไทยใครอยู่นิวยอร์กบอสตันแล้วก็ใกล้เคียงเนี่ยสามารถไปร่วมงานได้ นะแล้วก็บอกว่านายพิธาประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลเตรียมที่จะเดินทางไปอเมริกาในวันที่ 24 ถึง 31 ตุลาคมโดยในช่วงเย็นของวันอังคารที่ 24 นะพิธาจะเข้าร่วมงานกาล่าดินเนอร์ ที่ได้รับเชิญจากนิตยสาร Time นะเนื่องในโอกาสที่ได้รับการจัดอันดับเป็น1ใน 100นะคะของผู้นำที่สร้างการเปลี่ยนแปลงผู้ทรงอิทธิพลในอนาคตด้วย นะแล้วก็บอกว่าวันพุธนั้นก็ไปที่วัดไทยด้วยเนอะถ้าใครจะไปดักรอก็ได้ โอ้แต่อันนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะถ้าไปโดนลอบทำร้ายอะไรนี้ก็อันตรายเช่นกัน นะก็กำหนดการอย่างที่บอกเลยนะคะก็เป็นจำนวนทั้งหมด3 วันนะประมาณนี้ แล้วบอกว่าโดยนอกจากนี้นะคะนายพิธาเนี่ยยังมีกำหนดไปพบปะพูดคุยกับนักวิชาการนักเขียน องค์กรเอกชนนะคะภาคธุรกิจรวมถึงคนไทย ที่ทำงานในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ เป็นที่อาศัยอยู่ในประเทศอเมริกาด้วย นะนี่ก็คือข่าวสารก็คุณรู้ไหมคะว่าไอ้เพจเนี่ยที่บอกว่าวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเนี่ย ถ้าทุกคนมองตามเนี่ยจะเห็นเลยเขาได้มีการลงเอาไว้นะคะว่าเขาเนี่ยไปดัก นะไปดักพิธาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะเป็น ใคร นะที่เป็นกลุ่มที่ไม่ชอบทางคุณพิธาเนี่ยแหละ ก็เรียกว่าไปดักรอที่นั่นนะคะจะไปดักรอต้อนรับหรือว่าอาจจะไปดักด่าก็ได้นะเพราะว่า ในมือเนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะถือป้าย นะมีการเขียนเพื่อที่จะแสดงความเป็นสมาชิกของเพจ วันนี้ก้าวไกลเนี่ยโกหกอะไรก็คือเอาง่ายๆว่าเกลียดด้อมส้มก็ว่างั้นเถอะ แล้วก็รู้ไหมคะว่าตอนนี้มันระบาด ไปถึง ป้าอยุธยา นะคะคุณนพดลพรหมภาสิทธิ์แล้วก็กลุ่มสปปส.แล้วเห็นไหมคะว่าตอนนี้แดงสลิ่มเนี่ยเขาเป็นพี่น้องกันแล้วนะ แต่คนที่อ่วมก็คือส้มเนี่ยแหละ นะคะก็ชัดเจนมากมาย ก็อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าเนาะแล้วก็คุณพิธาเนี่ยก็ได้มีการโพสต์นะคะบอกว่า อ๋อนี่เป็นลักษณะแฟนเพจนะคะเขาบอกว่าพ่อส้มเนี่ยบินแล้วนะไปอเมริกาทั้งหมด9วันเดินทางปลอดภัยนะ โอ้แสดงว่าไปตั้ง9วันเลยนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในอเมริกานะคะอย่าลืมไปทักทายคุณพิธาได้เนาะ ก็ อันนี้นะคะก็เป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยแต่ว่าคนที่เป็นสลิ่ม หรือว่าคนที่เป็นคนเสื้อแดงก็คงจะไม่ปลื้มกับ พิธาตรงนี้หรอกนะคะเพราะว่ามันก็เป็นความพยายามที่จะพูดว่า ธนาธรอย่างเงี้ย รุ้งอย่างเงี้ยนะหรือว่า แบบพยายามดูถูกอะว่า รางวัลของนิตยสารไทม์เนี่ยก็ไม่ได้มีความยิ่งใหญ่อะไรเลย ก็ว่ากันไป นะคะแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคุณพิธาเนาะก็ประมาณนี้